ต่อไปจะเป็นการแนะนำเมนูต่างๆของเครื่อง British Pendulum นะครับ ขั้นแรกทำการกดปุ่มเมนูค้างจนกว่าการนับถอยหลังครบ 5 วินาที เพื่อเป็นการเปิดเครื่องนะครับ เมนูแรกจะเป็นเมนูแนะนำวิธีติดตั้งตัวเครื่องทดสอบครับ เราสามารถกดปุ่ม Yes เพื่อดูขั้นตอนติดตั้งต่อไปได้เรื่อยๆครับ เพื่อใช้ทำการเช็คการติดตั้งของเราว่าทำถูกต้องทุกขั้นตอนหรือไม่ เมนูที่ 2 คือเมนูการตั้งค่าศูนย์ของเครื่อง หรือเมนูที่ใช้ทำการ set zero ครับ เมนูที่ 3 คือการอธิบายขั้นตอนการเตรียมยางทดสอบครับ เมนูที่ 4 คือการตรวจสอบยาง ซึ่งการตรวจสอบยางของเครื่องทดสอบเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก ในการทำงาน ผู้ใช้จะสามารถมั่นใจในความแม่นยำของเครื่องได้จากการตรวจสอบ โดยให้ทดสอบกับพื้นผิวที่รู้ค่า PBT ซึ่งในระหว่างการตรวจสอบ หากผลที่ได้ผิดพลาดจะต้องตรวจสอบเครื่องอีกครั้งครับ ต่อไปคือเมนูการทดสอบ ในเมนูนี้จะใช้ทดสอบที่หน้างานจริง และสร้างรายงานการทดสอบที่ถูกต้อง ซึ่งจะได้ผลที่ถูกต้องได้นั้น เราต้องทำการตรวจสอบเครื่องมือเรียบร้อยก่อนทำการทดสอบครับ ต่อไปคือการทดสอบแบบไม่เก็บข้อมูลครับ โดยการทดสอบแบบไม่เก็บข้อมูลมีวัตถุประสงค์สำหรับวินิจฉัยเท่านั้น ซึ่งข้อมูลจะไม่ถูกส่งไปยังรายงานและจะไม่มีขั้นตอนการตรวจสอบด้วยครับ เมนูที่ 7 คือการปิดเครื่องครับ